เพราะว่านั่นมันคือเนื้อแท้ของพี่ไงเพราะนั่นมันคือตัวตนของพี่ที่แท้จริงไง ตัวตนของพี่ที่แท้จริงพี่ก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน สิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือว่าจักรวาลก็คือตัวพี่นั่นแหละพี่ก็คือจักรวาลนั่นแหละแต่มันเป็นจักรวาลอีกมิติหนึ่งที่เขาอยู่ในตัวพี่และก็อยู่ในตัวของพี่ทุกคนเขาอยู่ตั้งแต่จิตวิญญาณแล้วเขามากับพี่ด้วยตั้งแต่พี่เกิด และเขาก็คือสิ่งนี้ที่อยู่สีม่วงเขาอยู่ในคลื่นนี้อย่างเดียวเท่านั้นพี่จะสื่อสารกับเขาพี่ต้องอยู่ในคลื่นนี้ถ้าพี่ไม่อยู่ในคลื่นนี้พี่จะไม่ได้รับของขวัญพี่จะได้รับแต่ของที่พี่ไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอเด็กเล็กเด็กน้อยเนี่ยแล้วเราเข้าไปเนี่ยเขาเด็กอ่ะเขาบริสุทธิ์ไงคะ น้ำไหลซึมนะคะเด็กเขาบริสุทธิ์ไงคะเขาอยู่ในวัยนี้ไงเด็กเพิ่งเกิดพี่เคยเห็นเด็กเพิ่งเกิดยิ้มไหมคะหัวเราะคนเดียวยิ้มคนเดียวบอกว่ายิ้มกับแม่ซื้อ เขาไม่ได้ยิ้มกับแม่ซื้อ เขายิ้มกับโลกข้างในของเขา เขา